มาสด้าประเทศไทย เปิดตัว All New BT-50 Generation ใหม่ กับแนวคิด พร้อมกับทุกด้านของชีวิต มาพร้อมโคโดดีไซน์ เน้นความเรียบง่ายแต่งดงาม ตามคอนเซปต์ Less is more ภาษารูปลักษณ์อันทรงพลังสไตล์ปิกอัพ โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย มอบความสะดวกสบายเสมือนรถ SUV คุ้มค่าด้วยอัตราประหยัดน้ำมันมากที่สุดในคลาส กับตัวเลขที่ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตร ในราคาเริ่มต้นเพียง 553,000 บาท All New Mazda BT-50 ใหม่ มาพร้อมกระจังหน้าที่ออกแบบด้วย Signature Wing ขนาดใหญ่ รูปทรงด้านหน้าที่สง่างามในสไตล์รถ SUV ดีไซน์ไฟหน้าและไฟท้ายทรงสปอร์ต โฉบเฉี่ยว รวมถึงมิติตัวถังขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสารเน้นความประณีตใส่ใจในทุกรายละเอียด และการคัดสรรเลือกใช้ เฉพาะวัสดุคุณภาพสูงเท่านั้น ผสมผสานกับโทนสีภายใน รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆอย่างลงตัว คอนโซลหน้าถูกตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน เสาภายในและเพดานเลือกใช้โทนสีดำ ตัดกับหนังสีน้ำตาลเข้มของเบาะนั่ง ที่ออกแบบให้นั่งสบายในทุกตำแหน่ง และแผงประตูที่เพิ่มความหรูหรา ด้วยการตกแต่งสไตล์เดียวกับรถ SUV สัมผัสกับห้องโดยสารที่กว้างขวาง การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ โดยให้ผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางตามหลักการ Human Machine Interface ทุกฟังก์ชันจึงง่ายต่อการใช้งาน การรับรู้ข้อมูลการขับขี่รวมถึงสายเรียกเข้าหรือชื่อเพลง บนหน้าจอแบบสี MID ขนาด 4.2 นิ้ว ที่แสดงข้อมูลได้หลายรูปแบบ อ่านง่าย มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีหน้าจอแบบ TFT ผู้ขับขี่สุขสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยพวงมาลัยปรับได้มากถึง 4 ทิศทาง มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทาง และระบบดันหลัง ควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้ดียิ่งขึ้น ด้วยระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ที่สามารถแยกปรับด้านซ้ายและขวาได้อย่างอิสระ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ยกระดับความสุนทรีด้วยห้องโดยสารที่เงียบยิ่งขึ้น และลำโพงที่มากถึง 8 ตำแหน่ง นับรวมถึงลำโพงที่ติดตั้งบนหลังคา ผู้โดยสารสุขสบายตลอดการเดินทาง ด้วยที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง และช่องเสียบ USB มีช่องเก็บของภายในห้องโดยสารสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกตำแหน่ง All New Mazda BT-50 มาพร้อมกุญแจรีโมทอัจฉริยะ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วยรีโมท เปิดระบบปรับอากาศก่อนขึ้นรถ และมีระบบไฟในห้องโดยสารส่องสว่างอัตโนมัติในทันทีเมื่อจับสัญญาณจากกุญแจรีโมท อีกทั้งตอบโจทย์รูปแบบการเชื่อมต่อการสื่อสารในยุคปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้น ด้วยระบบ Infotainment ที่มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัส ความละเอียดสูงขนาด 9 นิ้ว ที่สามารถตั้งค่า Home Screen ได้หลายรูปแบบ รองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ที่สามารถใช้งาน Miracast แบบไร้สายผ่าน Wi-Fi และรองรับการเชื่อมต่อแบบ MirrorLink อีกทั้งยังมีระบบนำทางที่ติดตั้งมาให้ พร้อมใช้งานโดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต All New Mazda BT-50 มีเลือก 2 เครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบหัวฉีดน้ำมันแรงดันสูง 250 เมกะปาสคาล ให้ละอองน้ำมันละเอียดและการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ถูกวางอยู่ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่สามารถปรับเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อ ไปเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ อีกหนึ่งขุมพลังก็คือเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบควบคุมการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ทำงานได้อย่างแม่นยำ ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ต่ำ โดดเด่นด้วยอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดในคลาส กับตัวเลขที่ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตร จึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถูกวางอยู่ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ซึ่งเครื่องยนต์ทั้งสองขนาด รองรับน้ำมันได้ถึง B20 ระบบส่งกำลังของ All New Mazda BT-50 มีให้ 2 ทางเลือกกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่อง จังหวะการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นโหมดแมนนวลได้ เพื่อเพิ่มความแม่นยำ ขับสนุก และตอบสนองได้รวดเร็วยิ่งขึ้น อีกหนึ่งทางเลือกกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ที่ออกตัวได้แรงให้กำลังฉุดลากสูงในทุกช่วงความเร็ว เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น ประสานการทำงานกับระบบขับเคลื่อนที่มี 2 ทางเลือก ทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และระบบขับเคลื่อน 2 ล้อแบบยกสูง ซึ่งเป็นรุ่น High Racer ตอบโจทย์การขับขี่ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกหนึ่งทางเลือกกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ รองรับการขับขี่ในรูปแบบออฟโรดด้วยระบบ Electronic Diff Lock ที่เฟืองท้าย อีกทั้งรุ่น High Racer และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถลุยน้ำได้สูงถึง 800 มิลลิเมตร All New Mazda BT-50 มีโครงสร้างตัวถังที่ผลิตขึ้นจากเหล็กกล้าที่ทนต่อแรงดึงสูง แข็งแกร่งกว่าเหล็กธรรมดา ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดการสั่นสะเทือน รวมถึงเสียงรบกวนจากภายนอก เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ด้วยระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น กับคอยสปริงที่ช่วยเพิ่มความนุ่มสบาย ซับแรงกระแทกที่จะเข้าสู่ห้องโดยสาร พร้อมเหล็กกันโคลงหน้า ช่วยเพิ่มเสถียรภาพการทรงตัว ชุดแหนบด้านหลังที่เพิ่มความสามารถในการบรรทุก เพื่อให้ All New Mazda BT-50 ตอบสนองการใช้งานในทุกรูปแบบ จึงมีให้เลือก 3 รูปแบบตัวถัง ได้แก่ รุ่น Standard Cab หรือกระบะตอนเดียว ที่จะช่วยการบรรทุกของหนักเป็นเรื่องง่าย รุ่น Freestyle Cab หรือกระบะตอนครึ่ง รุ่นแคปเปิดได้ ที่ตอบรับทุกการใช้งาน และรุ่น Double Cab หรือรุ่น 4 ประตู ที่ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ได้หลากหลาย ซึ่งได้ติดตั้งระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และระบบช่วยเบรก BA รวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้า เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ส่งผลให้ All New Mazda BT-50 มีสมรรถนะการขับขี่และความปลอดภัยสูงตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น อีกทั้งในรุ่น High Racer และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ มาพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบช่วยการออกตัวของรถขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และติดตั้งถุงลมนิรภัยสูงสุดถึง 6 ตำแหน่ง เพิ่มความมั่นใจในการเข้าจอดด้วยระบบเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและด้านหลัง รวมสูงสุด 8 ตำแหน่ง พร้อมกล้องมองหลัง สำหรับรุ่น Double Cab High Racer และรุ่น Double Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ ใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงของ Mazda กับระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น สีภายนอกมีเลือกถึง 6 สี ได้แก่ สีน้ำเงิน Gun Blue สีเทา Concrete Grey สีแดง Red Volcano สีดำ True Black สีขาว Ice White และสีเงิน Ingot Silver เพื่อตอบแทนความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ Mazda พบกับข้อเสนอสุดพิเศษช่วงเปิดตัวแนะนำกับดอกเบี้ยต่ำสุด 1.99% ฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร All New Mazda BT-50 พร้อมให้ทุกท่านได้ทดลองขับขี่ และเปิดรับจองแล้ววันนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ สำหรับราคาจำหน่าย All New Mazda BT-50 ทั้ง 14 รุ่นย่อยมีดังนี้
คนที่มีเส้นทางของตัวเอง มุ่งมั่นใช้หัวใจไปกับทุกสิ่งที่อยากทำในวันนี้ เพื่อความสุขในวันพรุ่งนี้ของตัวเองและคนรอบข้าง อย่างไม่มีวันล้มเลิกกลางทาง พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda BT-50
Feel the drive.
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ